ตัวใหญ่ๆคือเก่าละปลา นั่นโอ้ย ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้นเด้อพี่น้องครับย้อนแสงจักหน่อยครับผมพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวพามายามรอบกันครับผม หลังนี้ครับผมพี่น้อง เขตนี่บ่เข้านะครับผมหมู่บ้านนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้เหมือนมีโตเข้าครับ รู้ได้ยังไงว่าตัวเข้าเนี่ยรอบเปียกเบิดเลยพี่น้อง อืม ห้อยดันโป่งๆขึ้นจังซี่ ปลาช่อนเข้าครับ เนี่ยห้อยดันเปียกๆเบิดจังซี่คันเฮาแนมเบิ่งนี่เห็นบ่ ลักษณะนี้ครับผมนี่ปลาเข้าครับ ถ้าลังใดบ่ขึ้นจังซี่ก็แสดงว่าปลาบ่เข้า ดันรอบมาพี่เห็นบ่ ของไม้ของน้ำอีก เบิ่งที่ตัวนี้ตัวน้อยพ่อนั่นแหละอู้ ตัวงามอยู่พี่น้อง หนึ่งแต้มงามๆครับผม โอ้ย ไม่งามแล้วมันเกินงามครับผมเพราะมันใหญ่ อู้ เอาพี่น้อง งามๆเลยครับผม บ้าตัวดีตัวละตัวปลา นี่ไหม โอเคครับผมปลาออกกัน มาแล้วครับผมพี่น้อง ของเราเช้านี้ ตัวใหญ่ๆคือเก่าละปลาปลาคือหุบแห้งกับกลางหนองนะ ปลาเสียงดังครับมา คอครับผม เขตนี่ว่าเข่าครับผมหมู่บ้านนี่ เงียบเก็บเด้สุหลังเลย เป็นน้ำหม่องมันเด้ น้ำกระแห้งไปเลยพี่น้องจะได้มาขุดรอบลงอีกอยู่ ตัวโลอีกแล้วพี่น้อง ใส่โลแล้วครับ ใหญ่ๆครับผมพี่น้อง โอเคครับ มันมานมาแล้ว แต้มแรกเดี๋ยวดูหลังต่อไปกัน มาพี่น้องหลังนี้ครับผม เดินลงมา ได้ยินเสียงครับผมมันโดดต่ำไม้ครับตึกมานึง แสดงว่ามีปลาเข่าครับผม มาแล้วปลาเข่าอีหลีครับ โดดตามรอบแล้วนะ อืมรอบเปียกเบิดเลยพี่น้อง นั่นโอ้ย เห็นบ่ จะโตนั่นละ โตเก่าปล่อยหมู่บ้านบ่ พี่น้องอืม เขาคู่บ่ เมื่อวานนี่ปล่อยมันไปตัวนึงอาจจะกลับมาเขาอยู่น้ำเขตนี่ก็ได้อุ้ย มันออกแล้วบ่ อุ้ยอุ้ยโอ้โห ปอดพี่น้อง เขาคู่แท้ เห็นบ่ อุ้ยอุ้ย หนึ่งหนึ่งอืมอืมอุ้ย คือคักพี่แม่แท้ แสดงว่าสองพี่น้อง ลุ้นกัน อุ้ยสองตัวอีหลีครับผมเห็นบ่ อือ บ่แม่นโตเก่าครับเป็นปลาโตไหมพี่น้อง คุ้มอีกแล้วพี่น้อง อือ จังบ่บัดนี้ โอ้โห เกินอีกแล้วพี่น้องเกินคุ้มอีกแล้ว เห็นบ่การทำงานของลอบผม จะรูดปิดแล้วพี่น้องจะเหลือปากทางเขาแค่น้อยเดียวเพราะว่าเอาเห็ดลอบยานเห็นบ่ ปลาจะกระโดดตามโอ้ยน้ำเขากองครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับผม ปลาโดดใส่น้ำติดพี่น้องเนี่ย มันจะหลุดปิดละแต่ว่าปลาเขาได้นะ เพราะว่าจะมีปลามาโดดกระทุ่งกระทุ่งมันก็สิปิด ถ้ามันเขาหลายตัว ปลาเขาก็จะออกบ่ได้พี่น้องมันก็จะหลุดปิดตรงที่เห็นว่า ลักษณะการทำงาน เวลานั้นมันก็เขาได้คือเก่า เขาได้เห็นบ่ เขาสิขยายดันออกสิปิดนะ ลอบของผมนะ เขาได้ ฟึบนะเขาขยาย แต่ดันออกมาปิด ปิด มันขึ้นอยู่กับการตั้งงาของเขาครับผมพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวปลาออกกัน มาแล้วครับผมหลังนี้สองตัว เมื่อวานที่เขาไปตัวหนึ่ง นี่จัดมาสองเลย สองตัวงามๆงาลูด ลูดปิด เขาเขางาไหล ดันออกลูดปิด นะพี่น้อง อู้ ถ้าเราตั้งงาแข็งไว้อะปลามันจะบ่เข่า ปลาตัวนี้มันจะบ่เข่าไปมันจะระแวงครับผมมันจะดันออกขึ้น เนี่ยเห็ดงาอ่อน สายรอบลู่กันครับผม สายดักรอบกันแล้วแต่สูตรไผสูตรแต่ละบุคคลบ่คือกันครับผมมาแล้วพี่น้องตัวนี้ใส่โลครับ แต้มที่สาม สองมือขึ้นหลังนี่ปลาบูเขารัวๆเลยเพราะปลาคอเขาแล้วปลาบูปลาเขาครับ <laughs> ปลาคอปลาเขาปลาบูเขา แต้มที่ สาม อ่ะพี่น้อง มันๆครับผม ครับผมพี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านแล้วปลาเราก็ได้สามตัวเดี๋ยวมาสั่งปลากันครับผม ตัวแรก ที่หนักจากกิโลกันพี่น้อง ไอช่อน ตัวนี้ตกไปโลสามเกือบโลสี่ ตัวแรกครับผมตัวใหญ่อยู่ อ้วนตบเลยป่ากลมบล็อก ตัวที่สอง ไล่ๆกันครับป่ามันใส่สีซ้ำกันเลย <laughs> อีลิโลซี ตัวนี้สี เบาลงมากกว่าหน่อยหนึง ปลาตัวผู้อยู่ระวังโลหรอวะแมนอีลิ ตัวนี้หนึ่งกิโล มันๆครับผมเช้านี้ปลาของเขาสามตัวครับผมพี่น้องเนาะมันๆครับผม